สวัสดีค่ะทุกคน น่าเสียดายนะคะที่ภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit จะไม่มีจางเจ๋อฮั่น ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของจีน ที่นำเสนอเรื่องราวของหน่วยตำรวจจีน ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์กันนะคะ โดยผู้กำกับการสร้างคือแอนดริวเลาหรือว่าหลิวเว่ยเฉียง กลุ่มนักแสดงนำก็ประกอบไปด้วยศิลปินดารานักแสดงระดับแม่เหล็กนะคะ อย่างหวังอี้ป๋อ หวงจิงหวี ชงฉูซี แล้วก็จางเจ๋อฮั่น นอกจากนี้นะคะเรายังระบุว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะแสดงให้เห็นว่าชาวจีนหวงแหนและรักความสงบสุขอย่างไร และจะยกย่องผู้รักษาสันติภาพทุกคน ถึงแม้ว่ายังไม่มีประกาศเข้าฉายอย่างเป็นทางการนะคะ แต่สื่อสังคมออนไลน์ของภาพยนตร์ก็ระบุไว้ว่าจะเข้าฉายต้นปี 2022 แต่หลังจากที่มีข่าวกรณีของนักแสดงหนุ่มแดนมังกร อย่างจางเจ๋อฮั่นซึ่งจางเจ๋อฮั่นเขาเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ โดย Account Official ทางการของภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้มีการโพสต์ลงเวยปัว โดยประกาศยุติความร่วมมือทั้งหมดเกี่ยวกับนักแสดงหนุ่มจางเจ๋อฮั่น แล้วทาง Official ก็ได้กล่าวต่ออีกว่า ผลประโยชน์ของชาติอยู่เหนือสิ่งอื่นใด และความชอบธรรมของประเทศไม่มีความท้าทายใดๆ และทางภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit ได้เล็งเห็นแล้วว่าเหตุการณ์นี้เป็นอันตรายต่อทุกสิ่ง เป็นอันตรายต่อภาพลักษณ์และศักดิ์ศรีของประเทศชาติ พฤติกรรมเช่นนี้ควรได้รับการประณามอย่างรุนแรง โดยที่ภาพยนตร์ From Police Unit จะขอยุติความร่วมมือทั้งหมดกับนักแสดงจางเจ๋อฮั่น นับจากนี้เป็นต้นไปตามประกาศจาก Official นี้ อย่างไรก็ตามภาพของจางเจ๋อฮั่นยังคงต้องถูกตัดออก ส่วนภาพในเฟรมเดียวกันกับจางเจ๋อฮั่นก็ต้องได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เนื่องจากข่าวของจางเจ๋อฮั่นทำให้บ็อกซ์ออฟฟิศทั้งเรื่องได้รับผลกระทบอย่างหนัก ซึ่งการถ่ายทำภาพยนตร์และการตัดต่อหลังถ่ายทำเป็นเรื่องที่ยุ่งยากที่สุด ภาพยนตร์ทั้งเรื่องต้องถูกแก้ไขและทบทวนใหม่อีกครั้ง ซึ่งต้องใช้เวลาทรัพยากรและพลังงานเป็นอย่างมาก ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่จางเจ๋อฮั่นเนี่ยเขามีข่าวคราวขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าส่งผลกระทบที่รุนแรงมากๆเลย นอกจากนี้นะคะซีรีส์เรื่อง Retro Detective ซึ่งเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน แล้วก็กำลังจะได้ฤกษ์ on air ก็คงจะต้องถูกพักเก็บไปด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจางเจ๋อฮั่นเขาก็ได้รับบทเป็นตำรวจหนุ่มสุดหล่ออีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราคงไม่ได้เห็นผลงานของเขาสักพักใหญ่ๆ ซึ่งแอดมินก็ไม่สามารถบอกได้เลยนะว่าเขาจะได้ comeback กลับมาอีกหรือเปล่า เพราะก็เรียกได้ว่าสำหรับบ้านเมืองเขาเนี่ยกรณีของจางเจ๋อฮั่นก็รุนแรงมากๆนะคะ และใดๆกับ IG ของจางเจ๋อฮั่นนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนเขาจะตั้งค่าเป็นส่วนตัวไว้ แต่ว่าณตอนนี้ที่แอดมินเข้าไปดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะปิดไปแล้วนะคะ มันไม่สามารถดูได้แล้วสำหรับ IG ของเขา และแอดมินเชื่อว่าเขาอาจจะปิดไปเองนะคะเพื่อนๆ เพราะล่าสุดเท่าที่เห็นเนี่ยก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์เขาลามมาถึง IG ด้วยนะคะ และแอดมินก็คิดว่าเขาปิดไปสักพักหนึ่งก็คงจะดีกว่า ที่แอดมินเชื่อว่าจางเจ๋อฮั่นเนี่ยเขาอาจปิด IG ไปเองก็เพราะว่าทางรัฐเนี่ยไม่น่าจะมีอำนาจไปปิดได้นะคะ เพราะว่าขนาดของคริสวูเนี่ย IG เขาก็ยังอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ปลิวไปไหน และนี่ก็เป็นข่าวคราวที่แอดมินนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ